ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Toyota Alive เหมือนเช่นเคยนะคะ เมื่อครั้งที่แล้วนะคะ เรามา preview ให้คุณผู้ชมได้ชมกันกับรถรุ่นใหม่ Hilux Generation ที่ เก้า หรือ Hilux Travo นั่นเองค่ะ และวันนี้ค่ะเราได้มีโอกาสนะคะ จะไปทำการทดสอบ และรุ่นที่เขาให้เราไปทดสอบนะคะ นั่นก็คือตัวท็อปค่ะ หรือว่ารุ่น Overland ค่ะ ก็เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ ต้องไปลุ้นกันว่าเขาจะจัด station หรือสถานีให้เราทดสอบอะไรบ้าง แต่เรียกได้ว่ามีทั้ง onroad แล้วก็ offroad เลยค่ะ ต้องติดตามกันนะคะ ไปค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็อยู่กันบนรถแล้วนะคะ แล้วก็จะทำการทดสอบในสถานี offroad นั่นเองค่ะ แล้วก็สถานีนี้ก็จะใช้โหมด four low นั่นเองนะ อันนี้อยู่กับ instructor ค่ะ เดี๋ยวให้เขาแนะนำเนาะ
ครับสวัสดีครับจอยครับสวัสดีครับอ่าเรา
ได้ค่ะสวัสดีค่ะ
station นี้นะครับจะเป็นอ่า
ค่ะ
สี่ แอล หรือใช้โหมด four low นะครับผมแล้วก็อยู่ในการขับขี่ของโหมด
ค่ะ
mud นะครับ เดี๋ยวเราจะวิ่งกันตามเส้นทางในสนามที่เราเซตไว้นะครับ ผมก็จะแต่ละจุดก็จะทดสอบฟังก์ชันต่างๆ
อ่ะ
ที่เราได้เตรียมไว้ให้นะครับ
อือฮึอันนี้ก็เรามาดูกันว่าในการขับ
โอเค
offroad นะสำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆแบบนี้จะขับยากหรือว่าขับง่าย ถ้าเป็นโหมด four low ก็คือเราต้องจอดรถให้นิ่งก่อน
ใช่ครับผม
เนาะแล้วถึงจะสามารถปรับเป็นโหมด four low ได้แต่ถ้าเกิด
four low ใช่เข้าเกียร์ N
อ่าฮะเข้าเกียร์ N แล้วก็ปรับเป็น four low แต่ถ้าเกิดเป็น four high ขณะขับก็ปรับได้เลย
ตรงนี้เราก็
ค่ะ
station แรกนะครับ จะลองเรื่องของระบบ เอช เอ ซี นะครับ
อืม
ช่วยออกตัวบนทางชันนะครับ เราก็ลองหยุดยังไม่ต้องเอาล้อลงหลุมก็ได้ครับ แล้วก็ลองเบรกดูนะครับ จะเป็นเรื่อง
อ่านี่เราไม่ได้แตะเบรกเลยนะ
อ่า มันก็จะช่วยป้องกันการไหลแล้วก็ช่วยออกตัวทางทางด้านชันได้ครับทีนี้เราก็ค่อยเดินคันเร่งเบาๆ
อ่าแล้วก็ โอเค
โอเค ประคองพวงมาลัยตรงไว้นั่นนะครับ เดินค้างเลยดีครับ แล้วค่อยๆหยอดลงหลุม
นี
ดีครั่บ
อ่า
อ่าเดินคันเร่งอย่างนั้นเลย
โอ้โหง่ายมากอ่ะ
อ่า
เมื่อกี้ถ้าเกิดเห็นเห็นหลุมนะอาจจะตกใจนะแต่ระบบอะที่รถเขาทำมาให้อ่ะก็คือมันง่ายมากสำหรับผู้หญิงก็คือไม่ต้องแบบ
พอหลุด
ทำอะไรเลยอะแค่แตะคันเร่งเขาก็แบบสามารถแบบขับเคลื่อน ให้เราไปข้างหน้าได้อย่างง่ายดายอันนี้
แล้วก็ที่สองนะครับผมจะเป็นเส้นทางป่านะครับก็
ค่ะ อือฮึ
ตรงนี้ก็จะเป็นช่องที่มันค่อนข้างที่จะเล็กนิดนึงแล้วจะมีสิ่งกีดขวางซ้ายขวาคือต้นไม้ใหญ่ๆนะครับ ตรงนี้เราจะให้ลองเรื่องของตัวพวงมาลัย อี พี เอส ของเรานะครับ
อื
ที่ปรับจูนมาใหม่
ม เบามาก
ดูใช่ครับผมในการที่ต้องใช้พวงมาลัย เยอะกว่าปกตินะครับก็ดูกันว่าพวงมาลัยตัว
อ่าฮะ
อี พี เอส เราเนี่ยทำงานเป็นยังไงบ้างสำหรับผู้หญิงนะครับ ว่าจะขับขี่ได้ง่ายขึ้นไหมนะครับ
ง่ายขึ้นแล้วก็วงเลี้ยวนะนี่แคบมากนะอยากให้เห็นคือมันแคบจริงๆอ่ะ ถ้าเกิดเทียบกับรถที่มันไซส์ใหญ่แบบนี้นะแต่พวงมาลัยเขาแบบ เบามากอ่ะเหมือนรถ เอส ยู วี อ่ะเทคนิคการขับ offroad ก็คือแค่แบบเลี้ยงคันเร่งเนาะ
ใช่ครับผม
เลี้ยงคันเร่งให้มันแบบ
เป็นอารมณ์เหมือนขับช้าๆ walking speed นะครับเวลาออฟโรดเน้นเข้าได้แล้วก็ออกได้
อ่า
อ่าไม่ต้องใจร้อนครับผม
ไม่ต้องใจร้อนนะถ้าใจถ้าใจร้อนอยู่ในป่ากินข้าวลิงแน่ๆห้ามใจร้อนค่ะต้องใจเย็นๆค่อยๆไต่
<laughs>
พวงมาลัยเบาเบาแต่หนึบนะ
อ่าใช่ครับผม
มันเกาะถนน
ช่องมันค่อนข้างจะพอดีนะครับ แล้วก็เราขับขี่ได้ง่ายง่ายๆแบบนี้ เพราะว่า
อืม
ตัว อี พี เอส พวงมาลัยครับ ช่วยทำให้เราขับได้ง่ายขึ้น
ใช่ค่ะ
ครับลดภาระการใช้แรงที่มันเยอะขึ้นนะครับ
อย่าตกใจนะคะเราอาจจะได้ยินเสียงเตือนใช่เสียงเซ็นเซอร์อะไรเงี้ยเพราะว่ามีทั้งหญ้าสูงๆทั้งต้นไม้เพราะว่าอย่างที่บอกไปทางมันแคบค่ะ
เสียงเซ็นเซอร์รอบคันครับผม โอเคต่อไปนะครับ station ที่สามจะลงทางชันนะครับ เราจะดูของตัวระบบตัว ดี เอ ซี นะครับ Downhill Assist Control นะครับผม
ค่ะ
เราก็แค่กดที่ตรงหน้าจอที่เป็นรูปรถกำลังลงทางชันนี่ครับนี่นี่ใช่ครับผมมันจะขึ้นที่หน้าจอเป็นตัวสีเขียวๆฝั่งซ้ายบน
อืม อ่าดู อ๋อทางชันอันนี้อ่า สีเขียวโอเค
อ่า ทีนี้พอเปิดเรียบร้อยแล้วเราก็ให้รถเคลื่อนตัวได้เลยครับผม นะฮะระบบจะเข้ามาช่วย
นี่ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ใช่ครับ ช่วยชะลอลงความเร็วสูง
อยากถ่ายให้เห็นเท้าเหลือเกินว่าเรายกแป้นเท้า
ต่อไป จะเป็นหลุมสลับนะครับผม
ค่ะ
ตรงนี้จะเป็นทดสอบของตัวช่วงล่างที่เรา ทำมาใหม่นะครับ ดูว่าการยุบตัวการการซับแรงเป็นยังไงบ้างนะครับผม ก็ค่อยๆ walking แล้วก็ประคองเบรกลองค่อยๆหยอดดูแล้วจะค่อยเดินคันเร่งค้างไว้เบาๆ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดูสัญลักษณ์มือเจ้าหน้าที่นะครับอ่า
โอเค
โอเคครับผม ดีครับ ต่อไปจะเป็นทางลาดเอียงนะครับผม เราจะดูเรื่องการถ่ายน้ำหนัก
อ่าฮะ ค่ะ
weight transfer นะครับผม เมื่อด้วยเราเราขึ้นเอียงนะครับผม แล้วก็จะมีการถ่ายน้ำหนักของตัวรถและช่วยให้รักษาคาน balance ของตัวรถนะครับผม
อืมที่เขาบอกว่าแบ่งห้าสิบห้าสิบอันนี้ใช่ไหมอ๋อโอเคค่ะไปกันต่อ
ใช่ครับผมโอเค เชิญได้เลยครับ ตรงนี้เราก็ประคองเบรกอย่างเดียว เอาลายล้อขวาล้อขวาปีนขึ้นไปเลยครับ
ปีนข้างบนนะ
ใช่ครับผม
โอเค ถูกไหม
ถูกครับแล้วก็ดูสัญญาณมือเจ้าหน้าที่ด้านหน้าเห็นไหมหันเลยครับผม เราก็ประคองเบรกอย่างเดียวก็พุ่ง speed ไปเรื่อยๆครับ
นี่เราจะสังเกตว่าตัวเราเอียงๆนะคะ
พอเราใกล้ที่จะลงแล้วครับจะเป็น station ต่อไปคือขึ้นลงทางลาดลาดชันนะครับผม
อือหือ
ทีนี้ทางลงทางชันเราก็เปิดตัวตัว ดี เอ ซี เหมือนเดิมนะครับค่อยๆปล่อยแล้วก็
อ่าอันนี้ก็คือยังใช้ตัวเดิมอยู่
ยังใช้ตัวเดิมอยู่ใช่ครับผม สัญญาณเท้าจากเบรกได้เลยนะครับผมตัว ดี เอ ซี ก็จะเข้ามาทำงานแทนนะครับ
ออกจากเบรกแล้วนะ
อ่าเท้าจากเบรกได้เลยครับอ่ามันจะเข้ามาช่วยชะลอความเร็วลงจากทางชันนะครับ
อ๋อ เจ๋งมาก
ต่อไปจะเป็นขึ้นทางชันนะครับดูพละกำลังของตัวเครื่องยนต์เรานะครับทีนี้
ค่ะ
พี่จอยก็ลองค่อยๆเดินคันเร่งสักพันรอบเบาๆแล้วค่อยๆเติมทีละนิดได้เลยครับพอคลองพวงมาลัยตรงเดินช้าๆอย่างนั้นเลยครับเดินค้างไว้เลยไม่ต้องยกปีเดินอย่างนั้นเลยซ้ายนิดนึงพวงมาลัยตรงโอเคดีครับเดินค่อยๆเติมดีครับพี่ไม่ต้องเร่งนั่นแหละครับตัวแรงบิดมันจะค่อยพารถขึ้นไปได้ง่ายมากเลยครับแล้วค่อยใช่ครับผม
อ๋อเขาก็จะเพิ่มเองนะ อ๋อ โอเค
ดีครับพี่อ่าต่อไปเรายูเทิร์นขวาครับผม เข้าตรงช่องนั่นเลยนะครับเพื่อไปลอง station สุดท้ายนะครับ
เจ๋งอ่ะ
เป็นเนินสลับนะครับก่อนเข้าเนินสลับเราจะเปลี่ยนโหมดเล็กน้อยนะครับตัว
ค่ะ
เอ็ม ที เอส เราเป็นโหมดล็อกนะครับผม อ่าด้วยการหมุนตรงกลางนะครับพี่ดาว
ไหนตรงไหนนะอ่ะ หมุนตรงกลางไปที่
อ่าโหมดล็อกนะครับที่หน้าจอนะครับผม
เดี๋ยวดูก่อน
อ่าเป็นโหมดล็อกแล้ว
อ่ะโอเคค่ะ
ตรงนี้นะครับเราก็ ค่อยๆหยอดไปหลุมแรกนะครับตรงนี้เราจะดูเรื่องของการทำงานของ เอ ที อาร์ ซี นะครับผมเรื่องของกระจายแรงบิดนะครับผมเนื่องจากเมื่อล้อใดล้อหนึ่งแขวนอย่างเงี้ยครับ
อืม
ทั้งสี่ล้อก็จะถูกกระจายแรงที่ล้อที่แตะพื้นอยู่นะครับโดยการเราค่อยๆเติมคันเร่งช้าๆเหมือนเดิมเหมือนกันครับโดยการผ่านอุปสรรคไปให้ได้
อ๋อ อ่าเอ้ยเจ๋งอ่ะอืมทำง่ายมากอ่ะ แล้วก็จะสังเกตเห็นว่าแบบ
ค่อยๆเติมคันเร่งปกติเลยครับ
เราเราอ่ะ
อ่าแล้ว
เราอ่ะจะไม่ไม่แบบว่ารถจะไม่สะบัดแล้วแบบ
ใช่ครับผมเกิดอาการน้อยมากครับ
ใช่เกิดอาการน้อยมาก
อ่านี่ฮะเราค่อยๆถ้าถูกล้อแขวนเพิ่มตัวระบบ
อ่า
เอ ที อาร์ ซี จะเข้ามาทำงานเรายูเทิร์นขวาได้เลยครับเนี่ย
เจ๋ง เจ๋งมาก
เสร็จเรียบร้อยครับ station สุดท้าย
นี่
โอเคเรียบร้อยครับเข้า
ค่ะ
เค เอฟพี
ค่ะและนี่ก็คือการทดสอบในสถานีที่ใช้โหมด โฟร์ Low นั่นเองนะคะก็เห็นได้ว่ามันขับไม่ยากเลยค่ะผู้หญิงอย่างเราก็ขับได้ต้องไปลองกันนะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
และตอนนี้ก็เป็น station นะคะที่ใช้ระบบ โฟร์ High ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าระบบ โฟร์ High นะคะในการขับ offroad จะใช้ง่ายดายขนาดไหนไปค่ะแต่ตอนนี้ก็เป็น station ที่จะใช้ในโหมด โฟร์ High นะคะกับการขับ
ครับ
offroad ค่ะ อันนี้เราใช้ความเร็วเท่าไหร่
แจ้ง station four high ครับ
คะพี่
เดี๋ยวรบกวนรอ
ความเร็วที่ใช้ก็คือจะมีตั้งแต่ช่วงต่ำๆเลยครับสิบกว่าๆยี่สิบกว่าๆไปถึงสามสิบกว่าๆยาวๆนะครับ
อืม
แล้วก็มีช่วงสุดท้ายที่ให้ทดสอบอัตราเร่งวิ่งในเป็นทางฝุ่นเป็น dirt ศูนย์ถึงแปดสิบ
อืม
โอเค
ไป
พอรถเริ่มเคลื่อนตัวไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถปรับเป็น โฟร์ High ได้เลยครับ
ค่ะ จำกัดความเร็วไหมคะว่าต้องห้ามเกินเท่าไหร่ถึงจะแบบปรับในขนาดรถเครื่องตัวหน้า
เอาเอาจริงๆกลมๆไว้ประมาณสักแปดสิบถึงร้อยยังพอได้ปรับได้อยู่ครับใช่
ยังพอได้เนาะ
แต่ว่าถ้าโดยหลักการแล้ว มันความเร็วที่สูงมากมันก็มันจะมีความสึกหรออยู่แล้วเป็นเรื่องปกติครับ
อ่าฮะพอมันเปลี่ยนเฟืองเนาะ
ใช่ครับ
นี่เข้าใจได้ก็เอาง่ายๆเอาปกติเหมือนแต่ก่อนที่มีก็ประมาณสามสิบสี่สิบเนาะอย่าเกินนี้ดีกว่าเผื่อเผื่อ
อ่าแต่แต่แต่นี้ได้สบายเจ็ดแปดสิบยังได้อยู่ครับยังเข้าง่ายอยู่
อืม
อ่าตอนนี้สามารถปรับได้เลยครับ ปรับลงมาหนึ่งครั้งแค่นี้เลยครับ
อ๋อแล้วเขาก็จะขึ้นมา
เข้าเรียบร้อยแล้วเป็น โฟร์ High แล้ว
ก็จะมีสัญลักษณ์ที่หลังเรือนไมล์นะบอกว่าเป็นโฟค่ะ
ใช่แล้วคิดว่า เป็นขับสองเป็นขับสี่เนี่ยเข้าง่ายมาก
อืม
แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าระบบขับเคลื่อนเปลี่ยนเลยครับ
ไม่รู้สึกเลย
ใช่ แล้วทำเนียนมากสังเกตช่วงนี้ เรื่องระบบช่วงล่างการสั่นสะเทือนตัว Dynamic Cloud มันทำให้ออกแบบมาคือช่วงล่างก็นุ่มขึ้นแล้วก็ขับสบายมากขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ
รวมไปถึงพวงมาลัยเป็นไงครับเบาไหมครับ
เบาค่ะแล้วก็เขาเรียกไม่ดีด
ใช่ อ่านั่นคือ
อ่าปกติสะบัดนะผู้หญิงอะแบบอย่างเงี้ย สะบัดออกแบบโอ้เหนื่อยใช่ใช่ใช่ค่ะ
พวงมาลัยจะตีไปตีมาตีไปตีมา อันนี้สบายครับ ที่บอกว่าเดี๋ยวนี้ offroad คนแบบอย่างผู้หญิงก็เริ่มสนใจ offroad มากขึ้นนะครับแล้วก็แต่ว่ายังมีข้อกังวลใจว่าจะไปไหวไหมจะขับได้ไหม
อ่าใช่แอบกังวลแต่ต้องลอง
นะครับ
ต้องลองค่ะถ้าลองแล้วแบบ ถ้ารถดีอ่ะจริงๆนะระบบช่วยเขาเยอะอ่ะเราเราไปได้ทุกที่ค่ะ
ใช่ครับ เนี่ยเราขับเหมือนเหมือนขับรถคันเล็กคันหนึ่งครับ
ใช่
ซึ่งจริงๆเขาแบบเป็นคันที่พร้อมลุยมาก
คันใหญ่อารมณ์เหมือนแบบ ถามอะไรนะเหมือนขับขับ เอส ยู วี อ่ะ
ใช่ใช่อารมณ์อย่างนั้นเลยครับพอช่วงล่างที่เขาปรับมาใหม่เนี่ยตอนเนี้ยว่า
เว้ยขอโทษ
ข้างหลังเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ดีดเหมือนกระบะปกติละ
อืม
จะมีความนุ่มมากกว่าถึงแม้ยังเป็นแหนบอยู่ก็ตามครับ
เหมือน เอส ยู วี จริง
ใช่อารมณ์นั้นเลย
ๆอันเนี้ยลองลงแบบ แบบไม่เบรกอ่ะเขาก็ยังมีความที่แบบไม่ได้กระแทกอะค่ะเออ
ไม่ได้กระแทกใช่ครับ ลงไปเหมือนลงเหมือนลงแรงแต่ว่ามันไม่ได้ไม่ตึ้งขึ้นมา
ใช่มันมันไม่ตึงอ่ะ
เขายังแบบซับแรงลงไปไม่ได้
ใช่ค่ะ
หลังจากนี้แล้วถนนอาจะเริ่มดีขึ้น หลุมจะไม่ใหญ่จะเริ่มแบบวิ่งลูดวิ่งอะไรได้
ใช่ แล้วความที่แบบของเขานะถ้าเกิดมันเป็น มีความเสี่ยงมีแบบหลุมบ่อเยอะหรือว่าเขาจะมีเซ็นเซอร์จับใช่ไหมเราเห็นกล้องเขาติดขึ้นมา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ช่วยดูอีกแรงหนึ่งเนาะเผื่อเราแบบไม่เห็นใต้ท้องไม่เห็นหลุมว่ามันใหญ่มันเล็กขนาดไหน
เขาจะติดขึ้นมาเองอัตโนมัติพร้อมบางทีถ้าใกล้มากเลยนั่นเขาจะมีเสียงเตือนด้วย
อืม อืม
คืออยากให้ไปเร็วนิดนึงจะได้ดูแบบแรงที่มันสะเทือนขึ้นมาครับ
ว่ามันสถานมือไหม
ใช่ว่ามันสะท้านมันโอเคไหม
ก็เลยชอบความที่เขาแบบถ้าภาษาเข้าใจง่ายๆนะภาษาผู้หญิงคือไม่ปิ้น
อ่าไม่ปีน
อืมหลัง
ไปง่ายๆขับสบายๆตรงๆ
ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวพอเลี้ยวซ้ายไปแล้วนะครับเราจะเปิดอีกหนึ่งตัวช่วยก็คือตัวโหมด เอ็ม ที เอส ซึ่งเหมือนเดิมครับว่าสามารถปรับได้เปิดได้ในขณะขับขี่เลย
อืมไอ้โหมดนี้มันทำงานยังไงคะโอเค
โหมดนี้ก็คือเป็นการเลือก การส่งกำลังให้เหมาะสมกับสภาพพื้นผิวถนน
อ่า
รวมไปถึงตัว traction control
อ่า
ว่า สภาพไหนควรใช้ การจับของ traction แบบไหน
อืม
นะครับ แต่ว่าตัวช่วยอันที่ผมบอกว่ามันเหมาะกับคุณผู้หญิงหรือว่าผู้ชายที่ ยังไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในด้าน offroad
ค่ะ
ไม่รู้อย่างเงี้ยครับ ถนนแบบนี้ควรใช้โหมดไหนดี
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่า มันก็จะมีฟังก์ชันหนึ่งก็คือโหมด auto
อ๋อเขาก็จะสมองกลเขาก็จะคิดแบบ
คิดเอง
อัจฉริยะ
ว่าสภาพแบบนี้ล้อเริ่มสลิปแบบนี้ควรใช้โหมดไหนในการขับ
อืม โหง่ายมากอ่ะเพราะปกติก็
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่จะไม่เห็นนะโหมด auto เราต้องมานั่งปะโหมด
ใช่
mud โหมด sand โหมด snow คือแบบ
แต่ได้เป็นคำถามว่า
โหมดนี้ใช้ยังไงเออ <laughs> อย่างเราอ่ะคืออย่าง
เอ๊ะ โหมดไหนใช่ <laughs> โหมดไหนดี
เค โอ แอล หรือว่า instructor ที่เราใช้งานประจำเราจะเข้าใจแต่ถ้าเกิดว่า
ครับ
คนใช้งานจริงที่แบบซื้อไปใช้ที่บ้านอ่ะเขาเขาเขาจะไม่เข้าใจใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะที่เราถือว่าแบบ
ใช่ เขาจะไม่เข้าใจเลยครับ
หนึ่งมันตอบโจทย์นะง่ายๆเพราะส่วนใหญ่ก็อย่างเราอะอะไรมี auto เราเลือก auto เลย
ใช่ครับ คือมันเขาคิดมาหมดแล้ว
อืม
เดี๋ยวเราจะไปจอดหยุดนิ่ง เหมือนคันด้านหน้าเรานะครับ แล้วก็
ค่ะ
จะเป็นการทดสอบเหมือนอัตราเร่งครับ ศูนย์ถึงแปดสิบ บนทางกรวด บนทางหินลอยนะครับ
อืม
แล้วก็โหมดการขับขี่ตัว เอ็ม ที เอส นะครับ เราจะปรับเป็น
ค่ะ
โหมด Dirt
dirt
อ่า
โหมด dirt ก็คือทางกรวด
ก็คือเป็นทางลักษณะแบบนี้เลย ใช่ครับ เราเร่งไปถึงประมาณสัก แปดสิบ แล้วเราก็ผ่อนมาสัก หกสิบ ก็ได้ครับ ช่วงเจอหลุมเจออะไรไม่ต้องหลบก็ได้ครับ ลงมาเลยครับตรงๆไปเลยครับ
ลูดไปเลยใช่ไหมคะ ได้ค่ะ
โอเค พร้อม
ได้
ลุยครับ ไปเลย จะมีหลุมบ้างนิดหน่อย ตรงไปเลย ไม่เป็นไร หลุมแรงส่งขึ้นมามีบ้าง แต่ว่า รถยัง control ง่าย
ใช่ค่ะ
และไม่เหนื่อยครับ
ไม่โดดไม่อะไรเลยพวงมาลัยอยู่ยังไงอยู่อย่างนั้น
ใช่
นี่เลยแอบแบบว่าแอบ กำพวงมาลัยแน่นๆเพราะกลัวเขาจะดิ้นใช่ไหมนี่แบบ
<laughs> อ๋อ ไม่มีเลยครับ
ไม่เลยไม่มีเลยค่ะ
โอเค ประมาณนี้เลยครับ
เจ๋งมากอ่ะ นี่ ออฟโรดนะคะเรายังไม่ได้ลอง onroad
อ่าใช่ครับ
ไม่ต้องพูดถึงขนาด offroad ยังขับดีขนาดนี้ onroad นี่ น่าจะไม่เหลือค่ะ
ออนโรดก็จะมี ความตื่นเต้นในแบบ onroad ครับ
มีความตื่นเต้นก็
ใช่ มีเรื่อง speed เข้ามา
อันนี้ก็เป็นทั้งหมดสอง station นะคะสำหรับการทดสอบในเส้นทาง off road แล้วกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูเส้นทาง onroad กันบ้างค่ะ เห็นพี่เขาบอกว่าตื่นเต้นไม่แพ้กันไปค่ะ นี่ค่ะ ด้านหลังที่เห็นนะคะ ก็เตรียมทำการทดสอบใน station แบบ onroad ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่า onroad นั้นมีสาม station จะทดสอบแบบไหนบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
ตรงนี้จะเป็นอัตราเร่งทางตรงฝั่งนี้กับทางตรงฝั่งนู้นแล้วก็
ศูนย์ถึงร้อย ค่ะ
มันจะเป็นโค้งสองฝั่ง โค้งทั้งสองฝั่งใช้ความเร็วเจ็ดสิบ
ค่ะ อันนี้ก็คือศูนย์ถึงร้อยแล้วก็การเข้าโค้ง
อ่าศูนย์ถึงร้อยก็เร่งได้เลย
ถูกไหมคะ
แล้วก็หลังจากร้อยไปก็ยังเร่งต่อเนื่อง โอเค เร่งได้เลย ไปเลยครับ กดสุดเลย เหยียบมิดเลย ไปเรื่อยๆเดี๋ยวถึงป้ายแล้วก็แตะเบาๆ แตะเบรกเบาๆให้เหลือเจ็ดสิบ แตะ soft brake แตะเบาๆ ถึงป้ายหน้าครับเจ็ดสิบ อยู่ในช่วงเจ็ดสิบถึงแปดสิบได้อยู่ครับขอให้ไม่เกินไม่เกินแปดสิบก็พอ
อ่าโอเคค่ะ
เลี้ยวในเลนครับหักมือหักไปเลย
การเข้าโค้งนะคะ เราอยู่ที่ความเร็ว เจ็ดสิบถึงแปดสิบ อันนี้ระบบเขาช่วยใช่ไหมคะพอรู้สึกว่าพวงมาลัยแบบ
ก็ ในเรื่องภาพรวมในเรื่องของการควบคุมรถนะครับ มันเรื่องตัวถังด้วยก็เรื่อง body roll ด้วยหลาย
อ๋อ
ๆ อย่างรวมกันนะครับทำให้เรารู้สึกมั่นใจในการเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงมากขึ้น
อ๋อ
ตัวรถนิ่งขึ้น การโยนตัวน้อยลง
นิ่งขึ้น อ่าใช่ค่ะ
ต่ออันนี้ก็จะเร่งได้ยาวขึ้นนะครับดูอัตราเร่ง แล้วก็สังเกตช่วงเปลี่ยนเกียร์รอยต่อของเกียร์มันจะ
อืม
smooth ขึ้น
ค่ะ
อ่าเปลี่ยนไปเลนซ้าย
รู้สึกว่าเปลี่ยนแต่ไม่รู้สึกว่าแบบกระชากนะ
ใช่ใช่โอเค เดี๋ยวเราย้ายสถานีขอบคุณครับน่าขึ้นครับขึ้นรถเบอร์เดิมเลยนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ station นี้เราจะทดสอบในเรื่องของอะไรคะ
Station นี้นะครับ
ค่ะ
เราจะลองเรื่องระบบ วี เอส ซี กับ Traction Control
อ่า
ในรอบแรกเราจะปิดก่อน
ค่ะ
แล้วเข้าไปในพื้นที่ซึ่งลื่น
ค่ะ
ตัว Surface เองตัวพื้นผิวก็ลื่นอยู่แล้ว และฉีดน้ำเพิ่ม เข้าไปที่ความเร็ว
อ๋อ
สี่สิบ นะครับ
ค่ะ
แล้วมันจะเป็น slalom ซ้ายขวาซ้าย ขากลับเราจะเปิดระบบ
อืมแล้วก็ดู
เพราะฉะนั้นก็คือขาไปปิดระบบนะขากลับเปิดระบบแล้วลองดูความต่างของตัวรถนะครับ
ค่ะ อืม อันนี้ก็จะเห็นความต่างได้อย่างชัดเจนแน่นอน
ใช่ครับ
ก็คือเราปิดตรงนี้ถูกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม แล้วก็
กดค้างไว้ห้าวิ
กดค้างไว้ห้าวินะคะ ไอตัวที่เป็นสัญลักษณ์จะมีเขียนคำว่า off แล้วก็เป็นสัญลักษณ์เหมือนรถลื่นนะคะ เรากดค้างไว้ห้าวิเขาก็จะแสดงผลหน้าจอเรียนใหม่นะคะ ว่าระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ที อาร์ ซี นั้นถูกปิดแล้ว อันนี้ก็สังเกตง่ายๆค่ะ
เร่งให้ได้สี่สิบ
ค่ะ
แล้วอยู่เลนขวาไว้ คงความเร็วไว้คงความเร็วไว้ เร่งอีกนิดนึงอันนี้จะ drop แล้ว
สี่สิบ
ซ้าย ขวา ซ้ายมา
โอ้โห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 
อ่ะสักครู่จะรู้สึกแล้วนะรถเริ่มจะ
ใช่ค่ะ
oversteer นะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะตอนนี้เรา
เปิดระบบเรียบร้อยครับ
เปิดระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะขับแบบเปิดระบบปกตินะคะในการช่วยขับขี่
เร่งไปสี่สิบ คงความเร็วไว้ เร่งตอนนี้ต่อไปแบบโอเค รู้สึกไหม
รู้สึกค่ะรู้สึกว่าเขาช่วย
ตอนเมื่อกี้มันจะเริ่ม over แล้วจะ oversteer แล้วระบบก็มาช่วยแล้ว
ค่ะ อ่าระบบก็ช่วยให้กลับมา
ใช่ครับกลับมา stable เหมือนเดิม โอเคนะครับ station ต่อไปเป็น
ค่ะ
Dynamic Cloud นะ
ค่ะ
เป็น
Dynamic เขาก็คือ
ใช่เป็นเรื่อง Handling and Stability
อ่าค่ะ
การทรงตัวล้วนๆเลย
ค่ะ
ความนุ่มนวลการยึดเกาะถนนทุกอย่างเลยนะครับ
อือหือ
จะใช้ความเร็วที่หกสิบแต่ไม่เป็นไรโฟกัสที่เส้นทางเดี๋ยวผมจะคอยบอกว่าเร่งพอบอกยกก็คือยกคันเร่งไม่ต้องเร่งแล้วนะ
อือหือ ค่ะ
เราจะ boost test โดยเร่งมาถึงหกสิบยกคันเร่งและเลี้ยวเท่านั้น
ค่ะ
ความเร็วหกสิบยาวไปเลยตาม gate ตามช่องไปเรื่อยๆช่อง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 เข้าช่องไปเรื่อยมันจะมีโค้งหลายๆองศาเกิดขึ้นในนั้น
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเราจะใช้พวงมาลัยไปเรื่อยๆเราจะรู้สึกถึงการยึดเกาะถนนนะครับโอเคพร้อมแล้วไปครับเร่งเลยตามองที่เกตแรกสีน้ำเงินไว้ ยกคันเร่ง ซ้ายเข้าขวาโอเคดีเพิ่มคันเร่งหน่อยนึงค่อยๆเร่งโอเคนิ่งไว้ความเร็วเท่านี้เลยล็อกเท้าขวาไว้ ไม่ยกไม่เหยียบเพิ่มล็อกไว้นิ่งๆ
ค่ะ
โอเค ก็จบเรียบร้อยสำหรับ Dynamic Cloud ครับ
ค่ะ ระบบดีมากเลยค่ะ อันนี้ก็
ชะลอ
จริงๆ station นี้ก็สามารถแบบเราสามารถแบบรู้ได้นะไม่ต้องไปกลัวนะคะเวลาแบบว่าของตกหรืออะไรเงี้ยเราสามารถใช้ในเรื่องของ
ใช่ใช่
Double Lane Change ได้ด้วยเหมือนกันถูกต้องไหมคะ
โอเค
ค่ะ อันนี้ก็คือ Dynamic Cloud นะคะ
เดี๋ยวถึงเวลาแล้วผมจะเรียก นะ
ค่ะ และนี่ก็จบเสร็จสิ้นนะคะสำหรับภารกิจในการทดสอบรถรุ่นนี้นะคะ Hilux Travo ใหม่ซิงๆค่ะ แบบแกะกล่องเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสมรรถนะเจ้ารถคันนี้ค่ะ ก็เรียกได้ว่าครบรถทั้ง off road แล้วก็ Onroad เลยนะคะ ท่านไหนที่สนใจรถรุ่นนี้นะคะ ก็สามารถไปชมหรือไปทดลองขับได้ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย